ครับวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูการตั้งค่าใบเสร็จนะครับ ตั้งค่าบริการต่างๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มการตั้งค่าบริการต่างๆ และปุ่มการตั้งข้อมูลร้านค้านะครับ 2 ปุ่มนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ การตั้งข้อมูลร้านค้านะครับ เราทำเพียงครั้งเดียวนะครับสำหรับตั้งข้อมูลร้านค้าและเบอร์โทรศัพท์สำหรับให้ขนส่งเข้ามารับที่หน้าร้านนะครับ แนะนำให้เบอร์โทรศัพท์ที่ รับตลอดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำเว็บอยู่ 2 เว็บนะครับสำหรับหารูปกับฝากรูปนะครับ เว็บแรกก็จะมีชื่อเว็บว่า Pixabay นะครับ เว็บที่ 2 ชื่อว่า Pix นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาดูการทำงานครับPixa นะครับ Pixabay นะครับ เราหารูปไปสวยๆ ไปลงหน้าบิลเรานะครับ ผมจะใช้คำว่า Graphic Vector ครับ Service ลองดูนะครับ เว็บนี้นะครับมีทั้งฟรีและเสียเงินนะฮะ ลองเลือกมาสักรูปหนึ่ง รูปนี้ก็ได้นะครับ ส่งของมอบสาวอะไรนะครับ ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ดาวน์โหลดมา โอเค ไซส์ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะบิลเรานิดเดียวเอง ผมกดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเซฟมาได้เลยครับ ครับ ฝากพี่ๆนิดนึงนะครับ สมมติว่าเราดาวน์โหลดอะไรนะครับ ถ้าเป็น Google Chrome นะครับให้เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้ครับ จะมีที่อยู่ของไฟล์นั้นครับ บางทีเราไปหาอาจจะไม่เจอนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ วิธีที่2นะครับ ไปที่ด้านบนกดปุ่ม 3 ปุ่มด้านบนนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ระบบจะแสดงรายการที่ดาวน์โหลด พร้อมลิงก์ที่อยู่ของหน้าเว็บนั้นนะครับ กดแสดงในโฟลเดอร์ จะเห็นได้ว่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ มาเริ่มทำใบเสร็จกันเลยครับ โอเคนะครับ มาถึงเว็บที่2นะครับ คือเว็บสำหรับฝากรูป นี่ครับ Pix ครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค ผมจะข้ามขั้นตอนการสมัครไปนะครับ เริ่มอัปโหลดครับ เลือกมานะครับ เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย Pix เนาะเท่าที่จำได้ test ครับ ชื่อ test นะครับ ไฟล์ชื่อ delivery ครับ ระบบจะทำการอัปโหลดสักครู่นึงนะครับ ถูกต้องเลยครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ จะดูว่าแบบแนบโค้ดนะครับ ด้านล่างนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แนบโค้ดนะครับ จะมีลิงก์เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ แต่งานเราใช้ลิงก์นี้ครับ ลิงก์ที่2ครับ เลื่อนมาด้านขวานิดนึงครับ กด Copy ครับ กลับที่หน้าโปรแกรมเรานะครับ เราต้องการใส่รูปอะไรนะครับ ก็ไปที่รูปภาพครับ วางครับ อย่างนี้คือถูกต้องนะครับนี่คือถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องจะขึ้นเครื่องหมายกากบาทครับ ตกลงครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าบิลเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับเราสามารถปรับขนาดได้ถ้าเกิดมันใหญ่ไปอย่างเงี้ยครับก็ปรับได้200เห็นไหมครับ กดด้านบนครับข้างล่างจะปรับขึ้นมาเองอัตโนมัติครับตกลงครับ เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราดูหน้าตาบิลกันนะครับผมกดบันทึกครับ ลูกค้าทำรายการนะครับโอเคเริ่มทำรายการเลยครับ ผมขอเอาเลขแท็กอันเก่ามาก่อนเนาะ ไปที่แฟลชครับ เลื่อนมาด้านล่างขอก๊อปเลขนี้มานะครับคัดลอกครับไปที่พิมพ์บิลเหมือนเดิมนะครับ เลือกแฟลชครับเลือกขนส่งเอกชนนะครับเลือกแฟลชครับ กด Express นะครับ ผมเอาเครื่องยิงบาร์โค้ดยิงครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค ลูกค้าซื้อกล่องด้วยนะครับไปที่หมวดหมู่ครับเลือกกล่องครับ เลือกกล่องครับเลือกขนาดกล่องมา1ครับ ทำรายการ ชำระทั้งหมดครับ ชำระเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับอันนี้หน้าตาบิลเราจะสวยขึ้นมานิดนึงนะครับ การทำบิลนะครับหัวบิลท้ายบิลก็เหมือนกับเราแจกใบปลิวอะครับ เราสามารถใส่ข้อความใส่รูปภาพสร้างแบรนด์เราได้นะครับแบบนี้นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็ทำใหม่ได้เลย เอาใหม่นะครับกลับมาที่ตรงไหนเอ่ยไปที่ตั้งค่าบริการเหมือนเดิมครับ ไปที่ข้อความในใบในบิลครับ เมื่อกี้นี้เนาะ กดคลิกที่รูปภาพครับ double click ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นขนาดใหม่ สัก100 100นะครับ150 150ครับ เป็นข้างบนนะครับข้างล่างอาจจะสูงไปนิดนึงก็ปรับสัก200นะครับ ตกลงนะครับ ลองดูนะครับตามความเหมาะสมนะครับเดี๋ยวลองดูกันเลือกด้านล่างนิดนึงครับกดเซฟครับ เดี๋ยวผมทำการพิมพ์บิลใหม่นะครับ ครับเลือกพรีวิวมาดูนะครับหน้าตาบิลก็จะสวยขึ้น เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็มีลิงก์อยู่2ลิงก์นะครับลิงก์เว็บอยู่2เว็บตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ Pixabay กับ Pix นะครับโอเคนะครับเรียบร้อย มาดูต่อไปนะครับ ตรงรายการตั้งค่าบริการนะครับ เมนูถัดมานะครับก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการเพิ่มรายการสินค้า เรามาดูกล่องกันนิดนึงนะครับ กล่องตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่เราตั้งราคาขึ้นมาครับ เราตั้งให้ลูกค้าทุกคนเป็นราคากลางนะครับราคานี้เป็นราคาที่ร้านเราขายครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนลบแก้ไขได้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับไม่มีปุ่มเพิ่มนะครับให้กด3ปุ่มตรงนี้ครับ3ปุ่มด้านขวาครับเมนูนี้จะขึ้นมาให้ครับ เหตุผลที่เมนูไม่ขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า ความละเอียดของจอภาพ ไม่ได้ขนาดหรือเป็นโน้ตบุ๊กครับอาจจะไม่ขึ้นครับ
ม่วงของม่วง
อัปเดตข้อมูลครับ
ม่วงมีจริง
พี่สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้เลยตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนราคาขายได้เลยนะครับ เบอร์งองูราคาสัก22 บาท อัปเดตราคาเห็นไหมครับ ครั้งต่อไปเวลาเปิดบิลเราก็จะไม่ต้องมาแก้ราคา เราเอาดู00 00มันซ้ำนะครับกดลบได้เลย กอไก่ซ้ำกดลบได้เลยเห็นไหมครับกดลบได้เลยนะครับ กดลบได้เลย กรณีที่ต้องการจะเพิ่มกล่องก็กดเพิ่มด้านบนครับใส่ข้อมูลลงไปครับ แต่ผมจะเพิ่มกล่องเข้าไปนะครับกดเพิ่มครับ ผมทำการเพิ่มสินค้าเข้ามาครับผมกดเพิ่มครับ เรียบร้อยนะครับสินค้าชื่อตุ้ย1อันนะครับ ปุ่มข้างบนหลายๆปุ่มก็ทำการเพิ่มได้นะครับทำการเพิ่มได้เลย เราสามารถเพิ่มของในร้านที่ต้องการจะขายเพิ่มบริการอื่นที่ต้องการจะทำได้เลยนะครับ นี่หมดเลยครับผมทำไว้น่าจะครบแล้วครับ เมื่อกี้ผมเพิ่มของไป1ชิ้นนะครับชื่อตุ้ย1นะครับลองดูที่เปิดบิลครับ ไปที่พิมพ์บิลด้านขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ไปที่ กล่องครับเมื่อกี้เราเพิ่มบริการกล่องไปเนาะกล่องพัสดุครับ เลื่อนมาดูนะครับ กล่องชื่ออะไรเอ่ย นี่ครับกล่องชื่อตุ้ย1ครับเห็นไหมครับ เพิ่มไปที่1ชิ้นครับทำการสั่งซื้อ สมมุติว่าจะโปรแกรมนี้ไปใช้เพื่อเปิดบิลอย่างอื่นได้เลยนะครับ เพิ่มเรื่อยๆครับ เพิ่มได้หมดเลยครับ นี่ครับเรียบร้อย เราก็กดชำระได้เลยครับ เมื่อกี้นี้เราใส่รูปภาพไปแล้วเนาะผมก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนไปนิดนึง ปรับขนาดของรูปภาพให้เล็กลงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยสาวน้อยถือกล่องไปรษณีย์รอให้บริการอยู่ เรียบร้อยนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับกรณีที่พี่ๆใช้ระบบอื่นอยู่และต้องการใช้ระบบเราเพื่อเปิดบิลอย่างเดียวก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้นะครับ ผมกำลังบอกว่าถ้าเราไม่ออกเลขแท็กจากระบบพวกนี้นะครับ เราก็เอาเลขแท็กมาใส่แล้วใช้แค่โปรแกรมสำหรับเปิดบิลได้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับพี่ๆทำข้อมูลจากระบบอื่นมาแล้วต้องการใช้ระบบเราเพื่อเปิดบิลทำได้นะครับ ผมเปิดระบบอื่นขึ้นมานะครับอันนี้เป็นแฟลช ตัว KA นะครับ สมมุติว่าผมก๊อปเลขแท็กอันนี้มานะครับ ไปที่พิมพ์บิลครับ ไปที่ flash ครับ ไปที่ flash express และขนส่งเอกชนนะครับ ไปที่แฟลชครับ ผมเอาเลข tag มาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักครับ ใส่ข้อมูลที่ต้องการจะคีย์ครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย50 บาททำการสั่งซื้อนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องคีย์เอง ถ้าถูกออกจากระบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยชำระครับเดี๋ยวเพิ่มกล่องอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มกล่องมา เพิ่มกล่องกล่องเมื่อกี้จะเพิ่มมาชื่ออะไรครับชื่อตุ้ยหนึ่งนะครับ ซื้อหนึ่งใบครับชำระครับ เราก็ทำการชำระครับ พี่ๆท่านใดมีคำถามนะครับ ฝากมาได้เลยนะครับ ผมจะทยอยตอบให้นะครับ นี่ครับ พิมพ์บิลนะครับ แล้วก็ชำระได้เลยเนาะชำระครับชำระครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้2เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็การเพิ่มข้อมูลของร้านค้า ถ้าพี่มีการจะย้าย ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนได้เลย เรื่องที่2นะครับ การตั้งค่าข้อมูลของร้านค้า จะตั้งหัวบิล ตรงนี้นะครับ เพิ่มสินค้าอย่างอื่นลงไปนะครับ ก็เพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่ใช้เพิ่มเติมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมปะไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ